ช่วง Crispy and Healthy กรอบอร่อยได้สุขภาพจากโกกิ วันนี้เราจะมาทำเมนู เบรคฟาสต์แพนเค้ก ใส่ไข่ไก่ นมสด และเนยสดชนิดเค็มละลายลงในภาชนะ คนผสมด้วยตะกร้อมือให้เข้ากัน เตรียมไว้ เติมแป้งสำเร็จรูปสำหรับทำแพนเค้กรสวานิลา ตราโกกิ คนผสมให้เข้ากันดี แล้วพักไว้ สิบ นาที เตรียมไว้ ทาน้ำมันพืชในกระทะเทฟลอน นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ตักแป้งแพนเค้กที่เตรียมไว้ลงในกระทะให้เป็นวงกลมใหญ่ จากนั้นบีบแป้งเป็นส่วนหูทั้งสองข้าง ใช้ไฟอ่อน รอจนหน้าแพนเค้กเริ่มมีฟองอากาศกระจายทั่วแผ่น และขอบขนมเริ่มแห้ง กลับด้านพอสุกแล้วตักขึ้นใส่ภาชนะ แต่งหน้าหมีด้วยกล้วยหอม วางแต่งช็อกโกแลตชิพเป็นตา และวาดปากด้วยดาร์กช็อกโกแลตคอมพาวด์ละลาย ตกแต่งด้วยกล้วยหอม สตรอเบอรี่ และบลูเบอรี่สด เสิร์ฟพร้อมน้ำผึ้ง พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู เบรคฟาสต์แพนเค้ก